สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้อาจารย์มาให้เคล็ดลับดีๆเรื่องการวางแผนภาษีคุณต่อนะคะ เดี๋ยวนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มดีไหมคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ คุณจะต้องระวังแล้วก็ต้องมีความรู้กับมันนะคะ เพราะว่าอะไรเมื่อคุณเข้ามาที่เพจอาจารย์แก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังจิต by อาจารย์นวลวรรณและอาจารย์มั่นใจเลยค่ะ คุณเป็นเศรษฐีแน่นอน เพราะฉะนั้นรายได้คุณที่เข้ามานะคะคุณต้องระวังทำไมรู้ไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ในปีภาษีของคุณนะคะ มีรายได้คุณถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องเข้าสู่ระบบของภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งบางคนนะคะไม่ทราบพอไม่ทราบปุ๊บรายได้เกินเข้ามาตอนไหนไม่รู้มันนี่หักมาที่จ่าย ซึ่งตรงนี้ค่ะกรมสรรพากรก็จะเห็นข้อมูลของคุณได้ปุ๊บคุณต้องเข้าโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วเวลาเขาคำนวณนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราฐานมันอยู่ที่หนึ่งล้านแปดปุ๊บเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งบาท ตรงนั้นคุณต้องเข้ามูลค่าเพิ่มโดยอัตโนมัติแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่ยื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณโดนย้อนหลังแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณจะต้อง วางแผนแล้วก็จดมันให้ดีว่ารายได้ตอนนี้ของคุณเข้ามาที่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะอย่างบางทีอะค่ะ ตอนนี้คุณมีรายได้เข้ามาตอนเดือนตุลาคมเนี่ยมีรายได้เข้ามาหาคุณแล้วที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนใช่ไหม ขาดอีกแค่หนึ่งแสนภายในปีภาษีนั้นนะมันจะครบแล้วล้านแปด แล้วก็คุณไม่ได้วางแผนภาษีตรงนี้ อ่ะเงินเข้ามาปุ๊บแทนที่ว่าอีกนิดนึงแสนเดียวอะแต่เกิดตอนนั้นอะคุณจะมีรายได้เข้ามาสองแสนอะ ถ้าคุณรับมาเดือนนั้นเลยนะ ภาษีนั้นอะปีภาษีนั้นอะล้านแปดคุณต้องเข้ามูลค่าเพิ่มแล้วใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าโอเคมันไม่ถึงอะ มันมาแค่ล้านเจ็ดอะ อีกสองแสนอะรับปีหน้าดีกว่าไหม อ่านี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆคืออาจารย์บอกให้คุณระวังเพื่ออะไรเพราะว่าเราต้องเป็นพลเมืองที่ดีและเสียภาษีให้ถูกต้องจริงๆไหมคะแต่ว่าเวลาเราเสียภาษีให้ถูกต้องปุ๊บเราก็ต้องรู้เท่าทันภาษีด้วยเหมือนกันเพราะบางคนนะคะไม่รู้เลยรู้แต่ว่าฉันรับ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 แล้วไม่รู้แล้วพอถึงเวลาคุณเจอเบี้ยปรับเงินเพิ่มหน้ามืดเลยนะคะแล้วเวลาภาษีมูลค่าเพิ่มเวลาที่คุณต้องจ่ายมันจ่ายทั้งก้อนนะคุณมันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะแล้วแถมภาระผูกพันมันก็มีนะมันไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาปุ๊บปีนี้ปีหน้าคุณออกได้เลยนะมันไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องภาษีเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนเพราะทุกคนคือพลเมืองของประเทศชาติใช่ไหมคะภาษีคือสิ่งที่จะนำเข้าไปพัฒนาประเทศเป็นสาธารณูปโภคต่างๆให้กับคุณแต่ตัวเราจะเสียภาษีแต่เราควรจะเสียภาษีด้วยวิธีที่ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมกับตัวเราด้วยไม่ใช่พอถึงเวลาไม่รู้คุณต้องไปเสียเงินเพิ่มเสียเบี้ยปรับอีกมากมายมหาศาลซึ่งก็ไม่ถูกนะอาจารย์ว่า และฐานภาษีอะค่ะถามว่าภาษีมูลค่าเพิ่มมาล้านแปดแป๊บเดียวนะมันถึงแล้วอะคุณต้องจ่ายแล้วอะ คือเกณฑ์ภาษีมูลค่าเพิ่มในล้านแปดที่อยู่มานานมากเลยนะอาจารย์ว่าเนี่ยมันควรจะปรับขยับให้เขาหน่อยนึงนึงแล้วนะสองล้านขึ้นไปน่าจะดีอาจารย์มองอย่างนี้นะ <laughs> โอเคค่ะแต่นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะที่อาจารย์ให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลามีรายรับเข้ามาคุณวางแผนจดมันให้ดีนะคะดูด้วยว่าเฮ้ยจะสิ้นปีแล้วว่ารายได้คุณที่เข้ามาเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วถ้ามันเกินปุ๊บก็ทำให้มันถูกต้องจะได้ไม่ต้องมานั่งโดนภาษีย้อนหลังแต่ถ้าอีกนิดนึงอ่ะ ชะลอนิดนึงอ่ะมันไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องจ่ายปีนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็มีเทคนิคของคุณอ่ะนะเออช่วยๆกันไป <laughs> ค่ะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่คุณรักกดไลค์กดแชร์นะคะถ้ามีปัญหาเรื่องภาษียังไงคุณสามารถ inbox มาที่เพจแก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังจิต by อาจารย์นวลวรรณได้นะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะให้กำลังใจกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย